เมื่อมนุษย์คิดมาเสมอว่าโลกของเราที่ได้อาศัยอยู่นั้น มันก็ต้องมีแต่มนุษย์อย่างเราที่ได้อาศัยอยู่ แต่พวกเขาหารู้ไหมว่าที่จริงแล้วยังมีมนุษย์ต่างดาวจากนอกโลก มันแอบมาอาศัยอยู่กับเราด้วย และมันก็ฝังอยู่ใต้ดินเป็นเวลาร้อยปีพันปีมาแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกมันจะออกมายึดแล้วก็มาทำลายมนุษย์ให้สิ้นซาก สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกับผมอีกแล้วกับช่องคนเล่าหนัง คลิปนี้ก็จะเป็นหนังซีรีส์ของทางฝรั่งนะครับ ในชื่อเรื่องว่า The War of the Worlds Season 1 เป็นหนังซีรีส์สั้นๆที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่มันจะมายึดครองโลกของเรา ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เดี๋ยวมารับชมและรับฟังผม spoil กันต่อได้เลย ก่อนรับชมคลิปนี้ผมก็ขอเพียงแค่คนละ1ไลค์และก็ช่วยฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ย้อนกลับไปเมื่อศตวรรษที่ 20 หรือราวๆ100 กว่าปีที่แล้ว เมื่อชายคนนี้ที่มีชื่อโอกิวี เขาเป็นนักเคมีและเขาก็ยังมีความสนใจเกี่ยวกับดาราศาสตร์ เมื่อวันหนึ่งเขาได้ใช้กล้องส่องดูดาวนะครับส่องไปที่ดาวอังคาร และเขาก็พบว่าที่นั่นมันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ดาวอังคารกลายเป็นสีแดงเหมือนถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันจนมิด นายโอกิวีเขาก็เลยบอกให้คนทั้งสองที่เป็นแฟนกัน ที่มีชื่อว่าจอห์นและก็เอมี่ได้ส่องดูบ้าง ว่าสิ่งที่เขาได้เห็นต่อหน้านั้นมันคืออะไรกันแน่ ตกลงว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องร้าย แต่ณตอนนี้พวกเขาทั้ง3คนก็ได้ทำแต่เพียงตื่นเต้นกันนะครับ เพราะก็ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อน จอร์จกับเอมี่สองคนนี้เขาก็เป็นแฟนกันแบบลับๆ เขาทั้งสองคนได้แอบอยู่ด้วยกันในเมืองเล็กๆ เพราะว่านายจอร์จนั้นที่จริงแล้วเขาก็มีเมียและก็แต่งงานอยู่แล้ว แต่เมียของเขาไม่สามารถมีลูกให้กับเขาได้ เขาจึงได้มาแอบคบกับเธอ และนายจอร์จก็พยายามไปขอหย่ากับเมียเพื่อที่จะมาแต่งงานใหม่ แต่ว่าเมียของเขาก็ไม่ยอมหย่าให้ พวกเขาทั้งสองก็เลยต้องแอบอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปก่อน พูดง่ายๆเลยก็คือเอมี่นี่ก็คือเมียน้อยของนายจอร์จนี่เอง นายจอร์จเขาก็มีอาชีพเป็นนักข่าวนะครับ เขาทำงานขยันเป็นอย่างมาก แล้วก็ทำงานได้ดีมาตลอด แต่เจ้านายของเขาสิกลับไม่ค่อยเห็นความดีของเขาสักเท่าไหร่ จึงไม่ค่อยดันให้เขาได้ดีเลยสักครั้ง และแล้วสิ่งที่สร้างความตื่นตกใจมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อคืนหนึ่งนายจอร์จกับเอมี่และก็ทุกๆคนในหมู่บ้าน ต่างก็ได้ยินเสียงดังมาจากในป่าใกล้ๆหมู่บ้าน เหมือนกับว่าได้มีอะไรหล่นมาจากท้องฟ้า ทุกๆคนก็เลยออกไปดูนะครับว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ พอทุกคนได้ออกไปดูก็พบว่าบนท้องฟ้านั้นนะครับ มันเป็นควันสีขาวพุ่งเป็นทางยาว และปลายของควันก็ได้พุ่งลงไปในกลางป่า เช้าวันต่อมานายโอกิวีก็ได้ชวนนายจอร์จกับเอมี่ไปดูกัน ว่าในป่านั้นมันเกิดอะไรขึ้น ตกลงมันคืออะไรที่ได้ตกลงมาในโลกของเรา และเขาทั้งสามก็ได้ไปเห็นเหมือนก้อนอุกกาบาตขนาดใหญ่ เท่ากับทอมหลังหนึ่งเลยก็ว่าได้ พอพวกเขาทั้งสามได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆไอ้ลูกอุกกาบาตนั่นมันก็เกิดอาการขยับและผิวของมันก็ค่อยๆแตกร้าวเหมือนไข่ที่กำลังจะฟักลูกไก่ออกมา นายโอกิวีจึงได้บอกกับเธอนะครับว่ายังไงพวกเราก็ช่วยกันขุดไอ้อุกกาบาตนี้ขึ้นมาให้ได้และพวกเราก็คงจะไปขอแรงจากชาวบ้านมาร่วมกันขุดด้วยส่วนนายจอห์นนะครับเขาก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับหัวหน้าของเขาเพื่อที่จะให้ลงข่าวเกี่ยวกับลูกอุกกาบาตนี้แต่หัวหน้าของเขาก็ไม่ยินยอมและเขาก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระเอาเวลาไปหาข่าวเกี่ยวกับสงครามจะดีกว่าเพราะตอนนี้ชาวบ้านสนใจเรื่องสงครามมากกว่าสิ่งใด ภาพตัดมาในป่านะครับนายโอกิวีกับเธอแล้วก็ยังมีชาวบ้านประมาณ 3-4 คนก็ได้ช่วยกันขุดอุกกาบาตนี้ขึ้นมาแต่เมื่อพวกเขายิ่งขุดอุกกาบาตนั่นมันก็ยิ่งเกิดการขยับทุกครั้งเหมือนกับว่าตอนนี้มีอะไรอยู่ข้างในนั่นและมันก็พร้อมที่จะออกมาให้ได้ สักพักไม่นานก็ได้มีคนของรัฐบาลที่ได้เป็นนักดาราศาสตร์ใหญ่ก็ได้เข้ามาขอยึดพื้นที่ในการขุดครั้งนี้และต่อไปนี้พวกเขาจะเป็นคนดูแลที่นี่เองเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นอุกกาบาตที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ก่อนขุดเนี่ยเรามาถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระทึกกันก่อนจะดีไหม และแล้วการขุดครั้งใหญ่พร้อมคนอีกมากมายมันก็ได้เริ่มขึ้นอุกกาบาตมันก็ค่อยๆขยับมากขึ้นเรื่อยๆผิวของมันเริ่มแตกร้าวและดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ด้านในที่ขยับได้นั่นเองผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับชาวบ้านนับร้อยคนต่างก็แห่มาดูสิ่งประหลาดนี่เพราะพวกเขาก็ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนจึงทำให้การขุดดูเหมือนกับว่าจะยุ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆส่วนนายโอกิวีเขาก็ได้เห็นว่าจะแห่กันมาทำไมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันระเบิดขึ้นมาไม่ตายห่ากันหมดหรือยังไง ชาวบ้านเริ่มมากันมากขึ้นเรื่อยๆจาก100คนก็กลายเป็นเกือบทั้งหมู่บ้านและชาวบ้านก็ไม่ค่อยที่จะฟังซะด้วยพวกเขาพยายามที่จะขอเข้าไปดูและก็ขอเข้าไปสัมผัสใกล้ๆแต่ก็ต้องถูกทหารกั้นออกมาเพื่อความปลอดภัยและแล้วสิ่งที่ทุกคนได้รอคอยมันก็ไม่ถึงเจ้าอุกกาบาตนั่นมันเริ่มขยับแรงขึ้นเรื่อยๆจนผิวที่ปกคลุมมันอยู่ค่อยๆแตกออกไปจนหมดจนทำให้คนทุกคนที่อยู่แถวนั้นต้องตกตะลึงในความแปลกประหลาดของมันนายคนนี้ที่เป็นนักดาราศาสตร์ใหญ่จึงค่อยๆเดินไปแตะมันนะครับและเขาก็เห็นว่ามันเหมือนเป็นก้อนดำๆและคราบคล้ายๆขี้โคลนติดมือของเขาออกมาด้วยและสักพักเจ้าอุกกาบาตนี่มันค่อยๆหมุนรอบตัวเองเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนกระทั่งมันค่อยๆหมุนขึ้นลอยไปบนท้องฟ้า ชาวบ้านเริ่มตกตะลึงกันนะครับว่านี่มันคืออะไรทำไมมันถึงลอยได้ต่างคนก็ต่างดูเพราะก็ไม่เคยเห็นอะไรที่มันน่าอัศจรรย์อย่างนี้มาก่อนพวกเขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้าพวกเขาทั้งหลายนั้นมันจะเป็นอันตรายหรือไม่ ลูกอุกกาบาตนั่นมันหมุนแรงขึ้นเรื่อยๆและมันค่อยๆลอยขึ้นไปทีละนิดทีละนิดและดูเหมือนกับว่ามันจะค่อยๆปล่อยละอองดำๆที่ผิวของมันจนฟุ้งกระจายไปทั่วและแล้วก็ได้เกิดเรื่องราวที่ทุกคนไม่ทันได้ตั้งตัวเมื่ออยู่ดีๆไฟก็ได้ลุกโชนเผาร่างของนักดาราศาสตร์คนที่เป็นหัวหน้าคุมงานที่นี่เพราะว่ามือของเขาได้ไปสัมผัสกับผิวของอุกกาบาตและยังไม่พอแค่นั้นนะครับไอ้ลูกอุกกาบาตนั่นมันก็หมุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งผิวของมันได้ฟุ้งกระจายเป็นวงกว้างจนทำให้ผู้คนแถวๆนั้นเกิดไฟลุกเผาร่างไปทีละคนทีละคนและทำให้ทุกคนต่างรีบหนีเอาตัวรอดกันให้เร็วที่สุดชาวบ้านถูกรัศมีของมันจนไฟเผาร่างตายไปเกือบ100 คนส่วนพระเอกกับนางเอกของเราพวกเขาก็สามารถหนีมาได้ทันเวลาพอดี และสักพักลูกอุกกาบาตนั้นมันก็ค่อยๆเล็กลงเล็กลง และก็ได้มลายหายไป ภาพตัดมาที่นายจอร์จกับเอมี่นะครับ พวกเขาได้วิ่งมาหลบกันอยู่ที่บ้านของตัวเอง และก็คิดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ลูกนั้นมันคืออะไรกัน มันสามารถเผาทุกคนที่อยู่ใกล้มันได้ แต่พอเขายังพูดไม่ทันเสร็จ พวกเขาก็เหมือนกับว่าจะได้ยินเสียงดังมาจากท้องฟ้าอีกครั้ง จอร์จกับเอมี่ก็ได้รีบออกไปดูนะครับ และนั่นเองมันก็คือลูกที่สองที่อุกกาบาตได้ตกลงมา เช้าวันต่อมานะครับ นายจอร์จเขาก็ได้ออกไปตามหาเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าโอกิวี และเขาก็ได้เห็นว่าตอนนี้ทหารหลายๆคนได้เข้ามาเก็บศพชาวบ้านที่ถูกไฟจากอุกกาบาตนั้นเผาตาย และทหารก็ยังต้องปิดล้อมพื้นที่แถวนั้นเพื่อไม่ให้ใครเข้าไปใกล้ เพราะว่ากลัวมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นมาอีก และแล้วเรื่องราวความน่ากลัวมันก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง หลุมขนาดใหญ่ที่อุกกาบาตได้ตกลงมานั้น มันเริ่มเหมือนกับว่ามีอะไรใต้พื้นดินกำลังค่อยๆผุดขึ้นมา และตอนนี้ทุกๆคนที่อยู่ในบ้าน ต่างคนก็ไม่รู้เลยว่าภัยกำลังจะเข้ามาหาตัว ภาพตัดมาที่นายจอนกับมิมี่อีกครั้ง ในขณะนั้นนะครับ เขาก็กำลังยืนปรึกษากันว่าจะไปตามหาเพื่อนของเขาได้จากที่ไหน และก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ตายไปแล้วหรือยัง แต่พวกเขาหารู้ไหมว่าภัยมันกำลังเข้ามาหาตัวเอง เมื่ออยู่ดีก็ได้มีทหารรีบวิ่งมาอย่างหน้าตาตื่น แล้วก็ได้รีบมาบอกกับชาวบ้านนะครับให้รีบหลบหนี เพราะว่าตอนนี้ได้มีตัวประหลาดขนาดใหญ่วิ่งมาทางนี้ และมันก็พยายามไล่ฆ่าชาวบ้านและทำลายบ้านเมืองจนย่อยยับ นายจอร์จเขาก็ได้เห็นสัตว์ประหลาดนั่นกับตาตัวเองเลยนะครับ ว่าตัวของมันนั้นมันใหญ่ขนาดไหน ความสูงของมันเท่ากับตึก 30 ชั้น แล้วก็เห็นว่าตอนนี้นั้นไอ้ตัวประหลาดขนาดใหญ่นั่น มันกำลังทำลายบ้านเมืองให้เละเป็นจุน เพียงแค่มันปล่อยแสงออกมาจากหัวของมัน ทุกๆอย่างก็กลายเป็นผุยผง นายจอร์จกับเอมมี่เขาก็ได้รีบควบม้าที่อยู่แถวๆนั้นเพื่อที่จะเอาตัวรอด แต่ถ้าว่าเขานั้นเหลือบไปเห็นหมาของเขากำลังยืนอยู่ข้างถนน นายจอร์จก็เลยรีบลงจากม้าเพื่อรีบอุ้มหมาและจะเอาไปด้วย แต่มันก็ไม่ทันการแล้วล่ะครับ ไอ้มนุษย์ต่างดาวที่มันได้มาจากนอกโลกมันก็กำลังเดินมาพอดี นายจอร์จก็เลยรีบบอกกับเธอไปนะครับว่า คุณรีบไปเถอะไปหาพี่ชายของผมเดี๋ยวผมจะรีบตามไป เท่านั้นเองล่ะครับ มันก็ได้ปล่อยแสงมาทำลายบ้านเมืองจนเสียหาย จนนายจอร์จถูกบ้านเมืองถล่มทับร่าง ส่วนเธอก็ต้องรีบหนีเพื่อเอาตัวรอดเพื่อที่จะไปหาพี่ชายของนายจอร์จ วันเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมง บ้านเมืองถูกถล่มย่อยยับ ผู้คนตายกันเกลื่อนเมือง และก็ไม่รู้เลยว่าจะมีใครรอดตายหรือหลบได้ทันหรือไม่ ภาพตัดมาที่เอมี่นะครับ ณ ตอนนี้เธอสามารถมาถึงในเมืองได้สำเร็จ และเธอก็ได้มาหาพี่ชายของนายจอร์จเพื่อมาบอกว่าบ้านเมืองของเธอนั้น ได้มีสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่มันดูคล้ายๆเครื่องจักร แล้วก็คิดว่าน่าจะมาจากนอกโลก เพราะว่าตั้งแต่อุกกาบาตตกลงมา ไอตัวประหลาดพวกนี้มันก็โผล่ขึ้นมาทันที และตอนนี้มันก็ได้ฆ่าคนในหมู่บ้านแล้วก็ได้ทำลายบ้านเมืองของเธอจนพังพินาศไปหมด และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้น้องชายของคุณบอกให้ฉันมารอเขาอยู่ที่นี่ แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง ภาพตัดมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง ก็ถือว่ายังโชคดีของนายจอร์จนะครับที่ยังไม่ตาย และเขาก็พยายามลุกขึ้นมาเพื่อที่จะกลับไปบ้านของตัวเอง สักพักหนึ่งนะครับก็ได้มีทหารคนหนึ่งที่เขาได้รอดตายมาเหมือนกัน และเขาก็ได้พยายามตะโกนเรียกนายจอร์จให้ออกมาจากบ้าน เพื่อให้หนีไปจากที่นี่ เพราะตอนนี้ไอเอเลี่ยนตัวใหญ่ตัวนั้นมันก็กำลังกลับมาทำลายบ้านเมืองอีกแล้ว สองคนนี้นะครับก็ได้เดินกันไปเรื่อยๆจนมาเจอกับกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งที่กำลังช่วยค้นหาชาวบ้านที่ยังไม่ตายแล้วนายทหารที่เป็นคนคุมที่นี่เขาก็ได้บอกนะครับว่าต่อไปนี้เราจะสู้เราจะไม่หนีอีกแล้วไอเอเลี่ยนตัวนั้นมันได้ฆ่าพี่น้องเราไปหลายคนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวคุณมาร่วมต่อสู้กับผมผมมีปืนใหญ่มาด้วยรับรองว่ามันไม่รอดแน่ๆส่วนเอมี่นะครับเธอพยายามบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าเธอได้เจออะไรมาบ้างมันน่ากลัวขนาดไหนแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในเมืองกลับไม่มีใครเชื่อเธอเลยเพราะพวกเขาคิดว่าเรื่องอย่างนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้กับโลกของเรานายจอร์จกับทหารอีกหลายนายก็พากันเดินไปยังลูกอุกกาบาตที่มันได้ตกลงมาใหม่และพวกเขาก็คิดว่ายังไงก็ต้องทำลายมันให้ได้นายทหารคนนี้เขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องเขาระดมยิงไปที่อุกกาบาตนั่นแต่ยิงเท่าไหร่มันก็แทบจะไม่ระคายผิวหนังของมันเลยส่วนอุกกาบาตนั่นมันก็ค่อยๆหมุนรอบตัวเองขึ้นเรื่อยๆและค่อยๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านายทหารผู้นี้เขาก็ได้สั่งทหารทั้งหลายระดมยิงเข้าไปอีกยิงเข้าไปเรื่อยๆมีอาวุธอะไรก็ยิงมันไปให้หมดจนสุดท้ายไอ้ลูกอุกกาบาตนั่นมันก็ได้แตกสลายกลายเป็นผุยผงแต่พวกเขาทั้งหลายหารู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเขาได้ทำลายไปแล้วนั้นที่จริงแล้วมันก็แค่ก้อนหินเปล่านี่เองแต่สัตว์ประหลาดมันยังคงอยู่ใต้ผืนดินเพื่อรอเวลาที่จะออกมาภาพตัดมาที่เอมี่กันบ้างนะครับณตอนนี้คนในเมืองต่างก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เธอได้เจอมาก็เลยไม่มีใครที่จะคอยป้องกันตัวหรือรีบอพยพกันแต่อย่างใดแต่ในขณะนั้นเองในขณะที่เธอได้นั่งอยู่ที่ด้านนอกเพื่อรอสามีของเธอและชาวบ้านที่กำลังเดินกันไปมาอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่นั้นไอเอเลี่ยนตัวใหญ่มันก็ได้โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัวและมันก็ได้ปล่อยควันสีดำที่อยู่ในหัวของมันเพื่อให้ทุกคนได้ติดเชื้อณตอนนี้นะครับผู้คนทั้งหลายต่างก็วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดส่วนเอมี่เธอก็ได้วิ่งหนีมากับพี่ชายของนายจอร์จและก็มีรัฐมนตรีอีกหนึ่งคนที่ได้หนีมาด้วยพวกเขาทั้งสามคนก็ได้วิ่งหนีเข้าไปหลบกันที่ในอุโมงค์แต่ทว่ารัฐมนตรีคนนี้กลับวิ่งหนีไม่ทันเขาจึงได้โดนควันพิษเข้าไปเต็มๆสุดท้ายร่างกายของเขาก็ได้มีแต่น้ำดำๆไหลออกมาจากร่างกายและก็ได้มีควันออกมาคุ้งอยู่เต็มไปหมดส่วนเอมี่กับพี่ชายของนายจอร์จพอเห็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องรีบวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอดและไม่ให้ตัวเองไปโดนไอ้ควันดำนี่เป็นอันขาดไม่อย่างนั้นเขาคงได้ตายเหมือนนายคนนี้แน่ๆท่านผู้ชมครับณตอนนี้นั้นไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนๆต่างก็โดนโจมตีจากเอเลี่ยนนอกโลกนับหลายสิบตัวบ้านเมืองเสียหายผู้คนล้มตายและพวกมันก็ปล่อยควันพิษสีดำจนปกคลุมทั่วไปหมดจนชาวบ้านที่เหลือไม่สามารถที่อยู่ต่อไปได้อีกและชาวบ้านทั้งหลายที่ยังไม่ตายล่ะพวกเขาจะทำอย่างไรกันจะมีใครมาช่วยพวกเขาได้หรือไม่และโลกของเราจะหาวิธีไหนหรือจะเอาอาวุธอะไรมาจัดการกับพวกมันถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรามารับชมกันใน EP 2 กันต่อนะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอกราบลากันไปแต่เพียงเท่านี้และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันสวัสดีครับ